เรียกว่ากว่าจะออกมาเป็นซีรีส์เลือดมังกรเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ที่แฟนๆตั้งตารอดู ทางทีมงานของผู้กำกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็ต้องมีขั้นตอนในการเตรียมงานละเอียดยิบสุดๆ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนทั้งหมด การถ่ายทำก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
จริงเรา research ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเริ่มจากการเขียนการคุยกันก่อนเขียนบทนะฮะ เพราะว่ามันมีคืออย่างนี้ครับต้องเรียนให้ทราบว่าในหนังสือซีรีส์เลือดมังกร5เล่มนี้ มันถูกดัดแปลงเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างเยอะจากหนังสือเพิ่มเติมเพื่อให้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากกว่า แค่โรแมนติกอย่างเดียวนะครับเพราะหนังสือจะในเรื่องของโรแมนติกนะครับพอเราใส่เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเข้าไป การ research หรือเกี่ยวกับเรื่องของธรรมเนียมพวกนี้ก็เลยค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญผมได้ทีมงานที่มีความมานะ นะครับ research กันเยอะเลย นี่บทมาปุ๊บ research พี่บทตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้เพราะว่า ประเพณีอย่างนี้ไม่ได้อ้าวไปแก้มาให้ถูกประเพณีคนนึงเขียนจีนกลางคนนึงเขียนแต้จิ๋วมาเอ้าเฮ้ยยังไงวะอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งเวทกันนั่งคุยกันว่าจะเอาอะไรอะไรเงี้ยครับซีรีส์เรื่องนี้เปิดเรื่องที่วันศาสตร์จีน นะครับประเพณีทิ้งกระจาด เทกระจาดทิ้งกระจาดเนี่ยแหละครับ แจกทานนะครับและเกิดเรื่องราวนะตรงนั้นมีการแสดงงิ้วของแก๊งหงคือเจนนี่นะครับแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานนั้น หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของประเพณีเรื่องงานศพเรื่องของธรรมเนียมการเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยภัตตาคารต่างๆที่มีอะไรบ้างอะไรบ้างก็ต้องอิงเพราะละครเรื่องนี้มันย้อนไปพ.ศ. 2500 ต้นๆนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะพีเรียดนิดหนึ่งเราค่อนข้างเน้นและอยากให้เห็นคือคุณธรรมของคนจีนมันมี5แก๊งก็เลยเขียน5แก๊งก็เลยหยิบคุณธรรมเด่นๆมีความกตัญญูมีความเมตตามีความอดทนมีอะไรเงี้ยครับ5ประการมาใช้ใน5เรื่องนี้เท่าที่ถ่ายทำไปเนี่ย ตอนนี้เมนมันเป็นแอคชั่น ก็ยากแล้วแต่ว่ามันเมื่อเราเข้าไปที่ โครงสร้างที่เป็นบ้านเป็นภัตตาคารเป็นอะไรตรงนั้นนะไลฟ์สไตล์ของความเป็นคนจีนเมื่อพศนั้นก็จะเกิดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในภัตตาคารก็จะมีบรรยากาศมีอะไรต่อมีอะไรเดี๋ยวนี้ก็เสือก็ดำเนินจะไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่จะถ่ายได้เท่าที่คิวนักแสดงได้อะไรได้สิงห์กับ กระทิงก็เปิดตามเริ่มมีหงแทรกเข้ามาละ เพราะว่าของผมนี่2เรื่องได้แล้วก็มีน้องที่มาทำงานที่เป็นผู้กำกับอีก2ท่านได้ก็จะ คู่กันไป4เรื่องไว้เริ่มถ่ายเมื่อไหร่ตามไปถ่ายกันครับไปดูบรรยากาศกัน